สวัสดีครับผมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรับโชคกับตะวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่เจ็ดธันวานะครับสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับผมก็ยังมีแนวทาง ตัวเลขนะครับให้กับสมาชิกเอาไปพิจารณาเช่นเคยนะครับผม ก็ สมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมรับโชคกับตะวันนะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็สามารถเลื่อนลงมาแล้วแปะลิงก์ เข้าเข้ามาด้านล่างแล้วก็ แท็กถักแอดเข้าไปได้นะครับผมแล้วก็ในนั้นก็จะมีกลุ่มแอดมินของอาจารย์นะครับได้วางตัวเลขให้กับสมาชิกนะครับเอาไปพิจารณากันนะครับและอีกช่องทางหนึ่งของผมจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับผมจะเป็นเบอร์ศูนย์หกห้านะครับหกห้าหก เก้าแปดหกห้านะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับและเข้ามาแล้วนะครับก็ขอความกรุณาสมาชิกนะครับใส่รูปโปรไฟล์สักนิดหนึ่งเพื่อจะจะได้รู้จัก ค่าหน้าค่าตากันนะครับผมได้รู้จักหน้าตายังไงกันนะครับผมอ่ะนะฮะ เรามาเริ่ม ตัวเลขสำหรับวันนี้ที่ผมจะให้กันนะครับ ดาวดวงแรกนะครับดาวจันทร์สองครับผม ดาวจันทร์สองนะครับอยู่ในราศีสิงห์ครับผมเป็นมหาธนูแห่งฤกษ์นะครับเกาะอยู่ในลูกที่หกนะครับมีดาวพุธสี่นะครับเป็นเจ้านวางอ่ะฮะตัวต่อไปนะครับ ดาวพุธสี่นี่เองนะฮะอยู่ในราศีพิจิกนะครับอ่าเป็นสมโนแห่งฤกษ์นะครับ อ่าเกาะอยู่ในลูกที่เจ็ดมีดาวเสาร์เจ็ดนะครับเป็นเจ้านวางนะครับตัวต่อไปนะครับ ดาวศุกร์หกครับดาวศุกร์หกนะครับอยู่ในราศีตุลนะครับเป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์นะครับ มาตรฐานเกษตรนะครับ มี เกาะอยู่ในลูกที่แปดนะครับมีดาวศุกร์หกเป็นเจ้านวางนะครับแล้วตัวต่อไปนะครับ นั่นคือ ดาวเสาร์เจ็ดนั่นเองนะฮะดาวเสาร์เจ็ดนะครับอยู่ในราศีมังกรนะครับผม เป็นโจแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานเกษตรนะครับ เกาะอยู่ในเกาะอยู่ในลูกที่หนึ่งนะครับมีดาวเสาร์เจ็ดนะครับเป็นเจ้านวางและยังเป็น วรโคตรนวางนะครับแล้วสมาชิกทุกท่านนะครับอีกเช่นเคยนะฮะผมก็ได้ สามารถจัดนะครับไม่ใช่เช่นเคยจับสองตัวหรือสามตัวได้นะครับแล้วแต่ท่าน พิจารณานะฮะก็เป็นวิจารณญาณนะครับก็เอาเอาไปใช้กันนะครับสำหรับทั้งสี่ สี่ดวงนี้ผมจากปกติจากห้าตัวนี้ผมก็ลดเหลือสี่ตัวตาม คำขอร้องของสมาชิกนะครับก็อยากได้เลขน้อยตัวก็สามารถจับเอาไปได้ฮะซึ่งตัวเลขนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งวัน สามารถใช้ทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆนะครับผมก็ อยากให้สมาชิกท่านนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับสำหรับวันนั้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกที่ติดตามนะครับและเป็นกำลังใจให้ให้นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากทางสถาบันนะครับก็ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม